อุปกรณ์ตัวนี้เราจะเรียกว่าดาวไลท์ LED นะครับผมแบบสองวัตต์แบบสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้สำหรับใช้ แทนดาวไลท์ธรรมดาได้นะครับ เพื่อให้แสงสว่างนะครับ สามารถติดตามห้องนอนหรือว่า ห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องรับแขกได้นะครับสำหรับใช้ภายในอาคารอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ ขั้นตอนการติดนะครับ ด้านหลังจะมีขาอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ และก็ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับ ขั้นตอนการติดเราทำการวัดก่อนนะครับ วัดขนาดของรอบวงในนี้นะครับ แล้วก็ทำการเจาะฝ้านะครับ ตัวนี้สำหรับฝังฝ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาดก็จะโตกว่าตัวนี้สักนิดนะครับ ด้านในนะครับ จากนั้นเราทำการร้อยสายลงมาแล้วก็ต่อสายเข้าตรงนี้เลยนะครับ ผมจะต่อเข้าโดยใช้ terminal นะครับ เป็นลายแล้วก็ neutral ได้เลยนะครับ จากนั้นแหย่ไปบนฝ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงขานะครับขึ้นแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปในฝ้าแล้วก็ใช้ขาตัวนี้ หนีบติดกับผนังฝ้าได้เลยนะครับ ตัวนี้จะนิยมใช้งานนะครับ เพราะว่าเป็น LED นะครับ และก็ประหยัดไฟและก็ให้แสงสว่างเยอะด้วยนะครับ จะเป็นแบบมีทั้งสีขาวแล้วก็แสงวอมไว้นะครับ